นมือกออ่ะเดี๋ยวจุดให้แม่เท่าแจ็คพันมาลกขมีปลาแห้งแน่มกม่วงแน่จุดปลาแหงนำ้ำอืมให้จุดดีไม่แหงได้เออจะถ่วงได้

ขดตีนหดน้ำปลาเลยด้ะดแล้วขดแล้วขดเรียบร้อยปลาไว้อะละค่อยอีกจะขดพอเถ่าวแจ็คไม่เถ่าวแจ็คมากอ่ะจะเออจะทวงเป็นิ่มสำคัญเย็นงขึ้นนำขึ้นในนั่นแหละเอ้ยอนไว้ให้รดน้ำนี่จะสิ้นดีๆปีใหม่มาเลยค่ะจะดีแน ดอกใหม่เราไปไปได้เอาเนาะเฮ้ยบู๊สสิก่ะโรคโควิดอ่านตารองเอ้ยมาเยี่ยมเด้อไหลดังดังหันยืดถูกหรือไรกันดังแบบไฮ้ทีเออปีใหม่เออปีใหม่เด้อเอออาทุบให้แม่เท่าอันเดิมนาะย่างบล้วก็ย่างไปเกือบร้อยปีแล้วแม่เอ้ยแล้วก็บอกให้ อันนั้ได้ปทาไงหดรถดดไม่เท่าหดลดหดังคาเละเออเอองใช่เเด้อมาเยี่ยมะองเ้ยอันนี้อันนี้ประตูแม่แม่อาตอมเออจไปากก่อนก็ได้ไม่เท่าไงปากก่อนเออเสียบต้องกันเลยไม่เท่าเออมาเย่นน้ำลูกน้ำร้านหรือเ่อปีใหม่่นละกับหลังปีใหม่ก่อนกับชมปีใหม่ลดไลกสามสี่หมื่อจาเมื่อ ทางลุงย่มเป็นดแหลปีินาพิน่ายผลอะไรจังสีเอากระดูกผนใสใส่ธาตุกระเถ่าไอ้ผางเอื้อป็นสีเห็ดตัวนี้มันใส่หอธรรมดาใส่ธาตุละสีพิษเลยสีบุอเห็นอันยังมีเงินมีคำใส่อันนี้ไปก่อนเบชเร์ไขคันเบิ้งไปไล่ไก่ก่อนนะอาแจกโคกมนตรว สิ่งจีบุรีกระทิมตำตำปีเก่าพอนายูดีไม่แห้งดีไม่แห้งมให้ิบจะฮับแต่สิ่งีมีใหม่แล้ว่ะีใหม่หนึ่งดอกนึ่ง ตีไงลน่กหน่ายในเรื่อยูดีน้เอวาคิดว่ใครแล้วตีต่อไปหาเงินไะไรไปคนทีได้ห่งมายายเจ้าแล้วยอะป่ะบอกเลขเขาแน่นอนบอกเลขบอกเลขกันน้องมันนี่ถือเลขหตัวหรอแต่รอยล้านเนี่ยถือจีบ เเออห็นมาไปถ่ายคลิปตอนนั้นเฮือนายลีนี่เห็นขาบงูจับดิ่นยกจับถ่ายคลิปดิ่นยกไปจักว่าเออตอนเศร้าเนี่ยไปจักตอนแรกเออกเลไรงูเลยเขามาส่งพระโตงวกันอยู่ลุมไปจักโตงวกันอยู่ลุมไปยีโตงวก็ก่อนเพลินนั่นแหละโตงวกันทั้งลุมพูทั้งลุมพูเออก้มลงอยู่ลุมพูนั่นแหละจังเศร้าดื้อเศร้าด้านเศร้ามึนนะ อ่ะพี่มาหดน้ำประเท่าพี่อ่าประเท่าอดแล้วพีฮดตัวใหญ่ก็ได้ประาอ่ะฮดหัวฝนฮด,อ,ดอ่ะปีใหม่โชคมัาลลำรวยอ่ะฮดลอยอุ้มน้องคนทอนนะมามอ่าประเท่าอุมอ้มอ,อ่าจับมาจับมาจ้อในฮดพี่เออจับจ่บจบจบออ่าจับโยกอ่า อ่ะสิถีถอกลงี่เอถอกลงเอถอกลงเอฮอดฝาเอาเอาสุมเย็นเด้อสิฮดฮดไว้เออเอออยู่ดีม่แหงเออเอาพ่มาเจาะจาะบอลน่าตงมาเออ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 เสียวเสีง ເອົາຝົນບໍ່ໄດ້ມາທລຸມນີ້ອ່າຕ

Woo! Mm -hmm. ประละไ่ได้ไปรอด้วยมันมาแล้วบอกตัวมาแต่ตะค้อบ่ะตะค้อก็เปิดตะค้อก็ไปคนร้ายบ่ิตะค้อบ่อผสมแกงกระเบอกผสมแกงกระเบาแกงกระเบาน้ำตะค้อมันสิเปื้อนเนาะโอ้ยน้ำน้ำเปื้อนก่อนเนาะคุณคลุยอยู่มันกัดหมดอ้อันนี้ก็ร้านอยู่นะทรายทางนั้นก็ร้านเช็เพิ่นเพิ่นเช็เพนเพิ่นมาไหวอ่ะสบายดีพี่น้องเน okay. ี่ยภรรยาเมียลูกอีกมาแว่ lại lẹ biệt thứa. Hua nha yên vẫn xa bay đi, nó hôm yên nhảy phần lắm, hùng lắm, hùng không hùng lắm, hùng lắm, đi lắm, hùng lắm, hùng lắm, hùng lắm, Nạc lắm, hùng lắm, hốt lắm, hùng lắm, hùng thằng hùng phần hùng lắm, ม้วนอยู่ใง่รม้วนเพี้ยนอยู่กับปูบปอเออปีใหม่แล้วก็เออโชคมันลำรวยเบ้านี่นะก็ได้ให้ถือเลขหกตัวบ้านไ่นนะ่ะแปดร้อยล้านรอด <c oughs> เออฟูฟูมันตลอดนะ่ะเขาบอกเคยซื้อเลขบอกถือที่เทียร์เราเขา <c oughs> <c oughs> อันนี้เป็นนายมอมังกรบอก ซิซสีนำ้ำแดงควดใหญ่มาให้มาโ <c oughs> อเค okay, พี่น้องส่วนลูกหลานเพืก่กนมาแวรลินเนาะทางเซเปนเมียและะ้วกับมังกรกับต้นหอมเนาะ,ต,นออะต้นเข่าอ่ะก่เมื่อไรพี่นนองเดินทางเมื่อเสน้นอะไลคอยเดินทางตลอดปลอดภัยผมมียังอ,อึ้อกั่ะเอาทานให้เพิ่นชอบหนึนน่งมาดัางเลยะกะับปูปลามาตะบ้านปะทอลเนี่ ต่อไปเลยอย่างเงี้ยเจ้าไปแหงตอนนี้มาเกล็ดเกลือไก่ให้ดุงยมเพิ่นพอเพิ่นขึ้นมาถึงบ้านใช่ไหมเนาะเปิดไฟเพิ่นก่อนเพิ่นขึ้นมาเผาเรื่อนใหญ่ทั้งบ้านเปิดไฟเพิ่นก่อนบางเทื่อจะมาคำพอทางน้องสาวเพิ่นไปสวรรค์ใช่ไอาจจะไปทรงพระทรงยังเนาะเงินสังหริเพิ่นเปิดไฟเพิ่นไปก่อนพี่ใช่ไหม ลุงแล้วมันเกื้อไกรเต๋เนาะอ่ะโอเคพี่น้องอันนี้ก็ค,อค่อยคำลรงแรงแล้วพี่น้องเนาะค่อยทางก่อนขาหลัดแจ็คเป็นมาแต่นะวไปเที่ยวกับป้าเพื่อนพี่น้งนองลอยมังหะไอน้าม,ามาับอ้ายได้ยังได้ป๊บซี่แจ็คไปส่งผัก bà bữa nay nhặt mà tọt lơi phù bà bào nhảy phù ừ. bào đây đây cho vặt đây cho vặt ờ. chết vặt bọt cao sao hả ก็เริ่จะกวัดเหาแล้วก็ฮอดหละเกาวัดวัดเาวัดบ่ไปไม่ก็บริฮอดแลยเกาวัดอ้าวก็ฮอดหลยจะหวัดนับแต่บ้านเจ้าหัดบริอาไปสีไรแกงเขาเบาก็ฮอดหละวัดไปสวัรค์เลยนี่สิไปฮอดจังในฮอดสวรรค์นอาร้อยกินป๊บซี่เขาเอาป๊บซี่มาผักลิงไป เอาแบบเสีมาฝากลิงเรื่อเเจนจะวิ่งมารบหล่อมากเลยไปยูรูจะไปรู้ไปอยูรู